ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
วันนี้เรามารักเลือกได้กันที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดนครปฐมซึ่งมีอยู่2วิทยาลัยที่น่าสนใจ วันนี้เราไปรู้จักกับวิทยาลัยแรกกันเลยครับ
พวกเรา CLS Ambassador ปี 2015 วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาลัยของคนรุ่นใหม่ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ
ส่วนโจทย์รักในวันนี้จะโดนใจน้องๆกันมากแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
วันนี้ต้องบอกว่ารักเลือกได้ของเราบุกมาไกลจริง ๆ นะคะ
ครับแน่นอนครับไม่ได้บุกมาแค่2คนนะครับวันนี้เราก็มากูรูรักของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ เชิญคุณหมอพันศักดิ์สุกระเรอขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ อยากจะถามว่าความแตกต่างเรื่องของอายุของเรากับคนรักเนี่ย มันเป็นอุปสรรคในความรักของเราหรือเปล่า
โอ้ยเบื่อเว้ย พวกนายรู้ไหม การที่มีแฟนเด็กอะแฟนเราทั้งขี้งอนขี้น้อยใจทำไมมีแฟนเด็กมันยุ่งยากปวดหัวขนาดนี้นะไม่เข้าใจเลย
โอ้ยมันก็เป็นธรรมดา อายุต่างกันเยอะ ความคิดความอ่านก็ไม่เหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยวนายก็เข้าใจกันเอง
โอ้ยแบบแฟนเรานี่ก็ไม่ไหวนะ เราเนี่ยพยายามอธิบายแล้วอธิบายอีก แฟนเราก็ไม่พยายามเข้าใจเลย การที่มีแฟนเด็กมันก็เป็นปัญหามีอุปสรรคต่อความรักเหมือนกันนะ
แต่เราว่าไม่นะ ดูอย่างเรากับแฟนเราสิเนี่ย ยังรักกันดีอายุต่างกันเยอะ ยังรักกันหวานชื่นนะตัวเองเออ
นี่
ใช่แล้ว ถึงอายุจะต่างกัน แต่ก็ยังรักกันได้ เพียงแค่เราเนี่ย ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจริงไหม
นี่หูไลน์มาอีกแล้วอ่ะ เนี่ยต้องตอบแล้วเนี่ย
โอ้โห
งอนอีกเนี่ย จะไปดูหนังอีก
นาย นายก็ตอบไปเถอะอืม
ต้องลองมีแฟนยายมีเพื่อนแนะนำให้เอาไหม
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวยายไม่ไหว
ความต่างเรื่องอายุเป็นอุปสรรครักไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นครับ
ในน้องอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ 19 ค่ะ
19 แล้วนะคะ สามารถที่จะคบหนุ่มที่อายุต่างวัยได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดว่าน้อยกว่านี้ โอเคไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบทำไมไม่ชอบรุ่นน้องครับ
ชอบคนอายุที่มากกว่า
สักกี่ปี
สักปี 2 ปีโอ้โหอันนั้นก็มากไปค่ะ
ทำไมผู้ชายที่มีอายุมากกว่าถึงดีกว่า
ดูแลเราได้โตกว่าเราแล้วก็คอยควบคุมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บิวมีแฟนยังคะ
ยังครับ
ไม่มีไม่แปลกใจเลยที่บิวไม่มีแฟน เพราะว่ายังอยู่ในวัยเรียนอยู่ไงก็ตั้งใจเรียนไปก่อน
แต่อย่างบิวนี่ดีนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีคว่ำครับผม
เพราะว่าอะไรคะ
มีผิวคล้ำครับ
เรื่องของอายุเป็นอุปสรรคไหมครับสำหรับบิว
ไม่น่าเป็นนะครับ
ถ้าให้ฟันธงระหว่างมากกว่ากับน้อยกว่านี่ชอบแบบไหน
น้อยกว่าดีกว่าครับ
น้อยกว่านี่สักกี่ปีถึงโอเคคะ
ก็ไม่เกิน5เหมือนกัน
ตอนนี้บิวอายุเท่าไหร่
ตอนนี้19ครับ
19โอ้โห
ต่ำกว่า5ขาข้างหนึ่งก็เข้าตาราง
ตอนนี้ครับไม่ใช่ตอนนี้
ที่บอกว่าชอบสาวๆอายุน้อยกว่าเพราะอะไรคะ
ก็เราสามารถดูแลเขาได้ครับ
ก่อนเราดูแลตัวเองก่อนเถอะบิว สเปคบอมเป็นยังไงครับ
แบบพี่อ่ะ
โอ้
บอมครับเรื่องของ อายุ ไปไม่ถูกเลย มันเป็นอุปสรรคสำหรับบอมไหม
ไม่ครับ ชอบคนแก่
ชอบคนแก่กว่า
อุ้ยเดี๋ยวนะ
นี่เมื่อกี้บอกว่าสเปคคือแบบพี่ภูมิห่างกัน20 ปีเลยเหรอ ไม่เอาแก่เข้าพี่เขา
ประมาณสัก 3-4 ปี
ทำไมถึงได้ชอบคนที่มีอายุมากกว่า
มีความคิดมีตังค์ด้วย
เลี้ยงดูเราได้แล้วก็แบบบอกแนวคิดแนะนำเราได้เนาะ
สำหรับคืนนี้เราไปสำรวจความคิดเห็นเพิ่มเติมกันที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกน้องๆจะว่ายังไงไปฟังกันเลยครับ
สำหรับตัวหนูคือไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
คิดว่าไม่เป็นนะคะเรื่องอายุไม่น่าเกี่ยวค่ะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนิสัยใจคอที่เข้ากันได้หรือเปล่า
ไม่เป็นอุปสรรคเรื่องความรักค่ะเพราะว่าความรักมันไม่มีขีดจำกัดถ้ารักกันจริง
ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอุปสรรคได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ความคิดกับความเข้าใจมากกว่า
คิดว่าไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว อายุก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่เป็นค่ะ มันแค่คุยกันรู้เรื่องก็ได้ค่ะ
ครบ3แล้วเดี๋ยวเรามาลองโหวตกันดีกว่าอยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะครับ
ความต่างเรื่องอายุเป็นอุปสรรครักหรือไม่ น้องๆลงความเห็นว่าเป็น 15.52% ไม่เป็น 84.48% ฟังแบบนี้แล้ว ความต่างเรื่องอายุมีผลต่อความรักไหมครับ คุณหมอพันศักดิ์
มันเคยมีสูตรคำนวณนะน้องๆเลยมีสูตรคำนวณ ว่าถ้าเกิดเอาผู้ชายอย่างเงี้ยอย่างเขา19ใช่ไหม
ครับ
19 หาร 2 ได้เท่าไหร่9 ปีครึ่งใช่ไหม9 ปีครึ่งบวก 7 ก็เป็น 16 ปีครึ่งรอดคุกพอดิบพอดีเลยนะ ส่วนคนนั้นเท่าไหร่ไหม19 19นะครับลบ
ค่ะ
7 ก่อน เหลือ 12 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่
24
เห็นไหมแสดงว่าไอ้สูตรกับวิธีการแนวคิดเนี่ยมันก็พอใช้ได้ จิตวิทยาของมนุษย์เนี่ย ผู้ชายเนี่ยอยากที่จะให้ภรรยาหรือแฟนนับถือตัวเองถูกไหมครับนี่เป็นนิสัยของผู้ชาย ต้องการเป็นผู้นำต้องการให้คนนับถือต้องการอะไรทั้งหลายพวกนั้นนะครับงั้นถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยจีบสาวรุ่นเดียวกันมันจะนับถือเราไม่บิว มันด่าเราเช็ดอยู่ทุกวันใช่ไหม ส่วนผู้หญิงเนี่ยเกิดมาเราก็ต้องการที่จะใครสักคนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าดูแลเราให้ความรักให้ความอบอุ่นคุ้มครองและโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงซึ่งรักคุณพ่อเนี่ยก็มักอยากจะมีผู้ชายซึ่งมีลักษณะเหมือนคุณพ่ออันดับแรกที่เหมือนกันคือต้องมีวุฒิภาวะมากกว่า อันนี้มันเป็นจิตวิทยามาตั้งแต่โบราณกาลแล้วว่า ผู้ชายก็อยากจะได้ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าส่วนผู้หญิงก็อยากจะได้ผู้ชายซึ่งอายุมากกว่า แต่จะมากกว่าสักเท่าไหร่มันก็เลยมีสูตรคำนวณว่าอายุที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเอาอายุผู้ชาย หาร2บวก7ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ลบ7คูณ2นะครับก็จะเป็นตัวเลขซึ่งค่อนข้างที่จะเหมือนที่พวกเราบอก แบบนั้นเนี่ย อายุประมาณห่างกันไม่เกิน5 ปี 7 ปีเนี่ยเราไม่ถือว่าวัยต่างกันแต่จะรักต่างวัยมากๆเคยเห็นไหมในชีวิตก็เห็นอยู่ไม่กี่คู่ ถ้ามากๆเกิน20 ปีขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่มีปัญหาวัยมีปัญหาไหมก็ไม่มียกเว้นวัยห่างกันมากๆครับ
ความมั่นใจกับความกังวลใจเนี่ยมีผลต่อการแข็งตัวต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเวลาเจอผู้หญิงจริงเนี่ยให้เปลี่ยนการกระตุ้นเนี่ยจากการดูภาพเปลี่ยนมาเป็นการสัมผัสแล้วลมทางผิวหนังเพราะสิ่งนี้วิดีโอคลิปให้เราไม่ได้
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว